อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกแล้วนะ วันนี้หนูจะมาชวนทำลิป tint เป็นของตัวเองนะ แต่ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ลิป tint ที่หนูจะทำในวันนี้ก็ได้สีนี้เลยทุกคน สีสวยอะ สีที่หนูทาอยู่ที่ปากตอนนี้เลยนะทุกคน แต่ก็ทุกคนก็ต้องระวังว่าทำลิป tint เองมันก็จะแดงไปถึงฟันด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรนะ หาสำลีมาเช็ดได้บ้วนปากได้หลังจากที่มันแห้งแล้วก็เซ็ตตัวแล้วนะ มันง่ายกริบๆมากเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ก็หาง่ายๆเป็นสมุนไพรแบบแถวๆบ้านเรานี้แหละ แล้วก็สามารถใช้ได้ทำให้เป็นลิปสติกที่เป็นสไตล์ของตัวเองอยากได้สีไหนผสมเข้าไปแต่ว่าวันนี้หนูจะทำให้ดู2สีนะ สีแรกก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ สีแรกก็จะออกแบบเหลืองๆอมส้มนะคะ สีที่2ก็คือนี่ ประมาณนี้ ค่อนข้างจะแดงเลยนะ สีที่2นะก็จะเป็นสีนี้ สีที่ปากหนูเลยนะคะ เพื่อเป็นเสียเวลาก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะสำหรับอุปกรณ์และก็วิธีการทำลิปสติกนะคะ หรือว่าลิป tint นั่นเองนะ ก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือน้ำอุทัยทิพย์ค่ะ ครีเซอรีนนะคะทุกคน ครีเซอรีนแบบใสเนาะ ครีเซอรีนเนี่ยหาซื้อได้ตามเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ร้านที่มีเคมีภัณฑ์เนาะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วก็นี่ น้ำดอกอัญชันนะคะ แล้วก็สีเหลืองครั้งนี้หนูใช้สีผสมอาหารนะ เอาสีแบบออกผสมให้มันเข้มๆเหมือนกับเป็นสีแบบ สีออกส้มๆเลยอะ สีเนี่ยคือไม่ได้ตายตัวว่าต้องเป็น3อย่างนี้เนาะ เนี่ย สีเหลือง สีออก เนี่ยสีอัญชันแล้วก็สีน้ำอุทัยทิพย์คือเราชอบสีไหนเราก็หาแม่สีมาผสมได้เลยนะคะ มันก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือเดี๋ยวหนูจะผสมสีก่อน ดูว่า สีไหนสวยหนูก็จะเอาสีนั้นนะคะ คืออันนี้ไม่ได้ฟิกตายตัวมันจะเป็นสีไหนเนาะ เรื่องแม่สีหนูก็ไม่ได้เป๊ะอะไรมากนะคะอ่ะมาอย่างแรกนะคะหนูจะใส่น้ำอุทัยทิพย์ก่อนเลย น้ำอุทัยทิพย์เนี่ยหนูจะใส่1ช้อนชานะคะ คือวันนี้ต้องการแดงแบบกร่ำๆก็ผสมมั่วๆไปแหละทุกคนอ่ะ1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำอัญชันนะทุกคนให้สีมันมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดำหม่นๆอ่ะเห็นไหมสีมันก็จะเปลี่ยนแล้วเราก็จะได้แล้ว คืออยากได้เข้มกว่านี้ก็ใส่อัญชันก็ไปอีกนะ แล้วก็ตามด้วยสีเหลืองนะคะ สีผสมอาหารเนาะ ตามลงไปนิดนึง ก็ได้แล้วนะคะ สีเดี๋ยวหนูขอแตะ ที่แขนก่อน สีมันก็จะประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ นี่เลย เดี๋ยวหนูจะเติมอุทัยทิพย์ลงไปอีกนิดนึงก่อนดีกว่านะคะ ตืดอีกช้อนหนึ่งแล้วกัน แล้วก็คนสีเนี่ยสามารถเพิ่มลดได้ตามความต้องการเลยนะคะ สีทินเนี่ยคือไม่ได้ตายตัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำให้เป็นติ้นกันดีกว่า นูได้เติมคลีเซอรีนแบบใสไว้แล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้ไม่ได้กดบันทึกอะมันจะเห็นเป็นใสๆอยู่เห็นไหมทุกคน เนี่ยหนูเติมไปแล้ว1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คนผสมให้เข้ากัน นี่ ถ้ามันยังไม่ข้นนะคะ ก็ใส่เพิ่มลงไปอีกนิดนึงได้ นี่ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปนะคะ หนูเพิ่มไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็คนผสมนะคะ แค่นี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ลิปติ้นใช้เป็นของตนเองแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปทาที่ปากให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเองมีเขาเรียกลิปจิ้มจุ่ม มีหลอดลิปจิ้มจุ่มอ่ะเราก็เอาไปใส่ในหลอดลิปจิ้มจุ่มได้เลย คือมันจะง่ายมาก แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไปหาที่ใส่นะคะ เดี๋ยวหนูจะทาให้ดูเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทากันแล้วนะ หนูก็จะลบลิปสติกออกก่อน ลบให้ปากสะอาด อ่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะทาติ้นลงไปนะคะ แล้วก็หนูลืมไปกระบวนการนึงก็คือ สามารถเติมน้ำมันมะพร้าวลงไปได้นะคะ เพื่อให้มีความชุ่มชื่น เติมไป 1-2 หยดไม่ต้องเติมไปเยอะนะ นี่ ไม่ต้องเติมไปเยอะมากนะคะ แค่แบบให้มันดูอิ่มๆ มีความชุ่มชื่นแค่นั้นเองนะ แล้วก็คนนะคะ นี่เป็นลิปติ้นที่ทำเองนะคะ สีก็คือเพิ่มลดได้ตามความต้องการนะคะ แล้วก็นูจะใช้นี่ค่ะ หัวจิ้มจุ่ม หัวลิปจิ้มจุ่มของอันอื่นนะ เช็ด เอามาทานะคะทุกคน ก็จะได้สีลิปสติกประมาณนี้ ลิปติ้นประมาณนี้ทุกคน อยากให้มันเข้มอีกก็เพิ่มพวกอัญชันอะไรไปอีกนะ ให้สีมันเข้ม สีก็จะประมาณนี้ มันไม่ได้ปกปิดความคล้ำของปากแต่อย่างใดนะทุกคน แต่ว่าเราสามารถพกไปเรียนได้ แล้วก็ทำให้ปากชุ่มชื่น มีลิปทิ้นเป็นของตัวเองแบบสวยๆได้นะ อยากสีแดงก็ใส่อุทัยทิพย์ลงไปอีก หรือว่าถ้าอยากให้มันแดงเข้มกว่านี้นะ ก็ไม่ต้องผสมสีอื่นเลย หนูใส่สีเหลืองลงไปเยอะอ่ะ มันก็เลยสีเหลืองนิดนึง เดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนสีลิปสติกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นสีอะไร ต่อไปนะคะ หนูจะเพิ่มให้สีมันมีความแดงเข้มนิดนึงนะ เพราะว่าหนูว่ามันอ่อนเกินไปแล้วมันติดเหลืองมากเกินไป หนูจะใส่อุทัยทิพย์ลงไปอีก ใส่จนกว่าหนูจะพอใจว่าให้มันเป็นสีแดง โอเค มันก็ระดับหนึ่งแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวต้องมาทาดูแล้วล่ะ ขึ้นมา นี่เป็นอันเมื่อกี้นะ ถ้าใครชอบแบบส้มๆ ก็ผสมตามที่หนู ครั้งแรกได้นะ แต่หนูจะชอบแบบแดงๆนะคะ ก็ทา แต่หนูลองเปลี่ยนสีดูนะ หนูก็จะทา อันนี้ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้แดงแบบมากๆนะ ก็ไปหาสีผสมอาหารแบบสีแดงมาใส่เลย นี่ ก็จะกลายเป็นแดงอมส้มๆเหลืองๆนะทุกคน สีเนี้ยพกไปเรียนไม่ได้แล้วนะ <laughs> ต้องพกแบบไปเที่ยวเท่านั้นนะโห แดงลามไปถึงฟัน <laughs> ก็ตกลงว่าโนชอบสีนี้นะคะ เอาแบบ แดงอมส้มเหลืองๆแบบสดๆ ก็ถือว่าได้แล้ว เดี๋ยวหนูต้องไปหาที่ใส่ก่อนเนาะ ถ้าอยากให้เข้มกว่านี้ก็ เติมสีดำเถอะ แต่เนี่ยหนูชอบแล้ว เดี๋ยวหนูจะทาที่แขนให้ดูนะคะ สีสวยอะ สวยมากเลยทุกคน ก็ปาด สีสวย สีสวย สีก็จะประมาณนี้นะ รอให้มันเซ็ตตัวนิดนึง แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะหลุดมันจะลอกออกหรือเปล่า โอเค นี่มันเซ็ตตัวมาได้แล้วระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็เช็ด อ่ะพอเช็ดกับมือแล้วมันก็ จะได้สีแบบนี้นะ นี่ แล้วก็มันคงต้องเติมซ้ำแหละ ระหว่างวัน อ่ะเช็ดหนักๆก็จะเหลือสีประมาณนี้นะพอรับได้ไหมแล้วนี่เป็นสีแรกที่โนทำนะคะมันจะติดเหลืองนิดนึงเพราะโนใส่สีเหลืองลงไปเยอะก็แนะนำว่าอย่าใส่สีเหลืองเลยก็ได้นะ มันก็สวยอยู่นะ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะวันนี้ โนไปก่อนแล้วอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ